เมื่อถึงเวลาที่ใกล้จะเลือกตั้งรุ่นน้องของเจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ก็ประกาศศักดาโดยการจัดกลุ่มก๊วน ให้กล้วยไปคนละ2 ใบ กลายเป็นว่าขาใหญ่ที่เป็นหัวหน้าซุ้มหัวหน้ากลุ่มสอบตก เจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ ก็คือคนที่เป็นคน ที่อดีตนายกทักษิณ และอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์สองอดีตนายกรัฐมนตรีนี้ได้ให้โอกาสชีวิตโอกาสทางธุรกิจกับเจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ จากนักธุรกิจธรรมดา จนวันนี้กลายเป็นนักธุรกิจแสนล้านนะ และประวัติของเจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ ในช่วงที่มีการรัฐประหาร คณะคสช.ก็ได้กาหัว ว่าเป็นผู้สนับสนุนหลัก ของฝั่งอดีตรัฐบาล ในสมัยนั้นก็คือ ผู้สนับสนุนหลักรัฐบาลเพื่อไทย ใกล้ชิดกับอดีตนายกทักษิณ ใกล้ชิดกับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ เจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ ก็เป็นหนึ่ง ในบุคคลที่ถูกคณะคสช.เรียกไปปรับทัศนคติ ท่านทั้งหลายก็พอจะคาดเดาได้ว่าเจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้เป็นใคร แต่ในช่วงที่มีการปรับทัศนคติ กลายเป็นว่า หัวหน้าคสช.นี่ ติดตาต้องใจ และเกิดความใกล้ชิดสนิทสนม กับเจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ จากที่สนามกอล์ฟคนนี้ เป็นคนของอดีตนายกทักษิณเป็นคนของอดีต นายกยิ่งลักษณ์กลายเป็นว่า ได้กลับมาเป็นคนสนิทคนใกล้ชิดของนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา นี่คือประวัติ เจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ และเจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ ก็ร่ำรวยขึ้นอย่างผิดหูผิดตาจากธุรกิจ พันล้าน กลายเป็น ธุรกิจแสนล้าน ติด ลำดับ เศรษฐีผู้รวยที่สุด ในประเทศไทยคนหนึ่ง แล้วเจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ ก็มีเครือข่าย คนที่เคยเรียนคณะวิศวะด้วยกัน ไปอยู่ ตามพรรคการเมืองต่างๆ อยู่ในพรรค พลังประชารัฐก็มี อยู่ในพรรคเพื่อไทยก็มี เรียกว่ามีเครือข่ายของคณะวิศวะเนี่ย ที่เป็นรุ่นน้องตัวเองและวันนี้เนี่ย ได้เข้าไปมีอำนาจ จัดการชี้นำ เป็นขาใหญ่ในพรรคการเมืองเนี่ยอย่างน้อยก็ 2-3 พรรค ทำให้การเดินงานทางการเมือง หรือแม้กระทั่งนโยบายทางการเมืองไม่สร้างผลกระทบต่อธุรกิจ แสนล้านของเจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ ท่านทั้งหลายครับก็เป็นเรื่อง ความสัมพันธ์ในช่วงที่ มีอยู่ระหว่างรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ แต่ในช่วงปลาย ของยุคสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ ก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับรุ่นน้อง ซึ่งเป็นขาใหญ่ อยู่ในพรรคเพื่อไทย และรุ่นน้องที่เป็นขาใหญ่ในพรรคเพื่อไทยนี้ ก็คอยดูแลปัดเป่าปกป้อง ไม่ให้พรรคฝ่ายค้านนี่ เข้ามา หรือ มาประจานหรือมาหาทางแก้สัญญาต่างๆนานาที่บริษัทนี้ทำกับรัฐบาล คอยปกป้องให้โดยตลอด เมื่อถึงเวลาที่ใกล้จะเลือกตั้ง รุ่นน้องของเจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ก็ประกาศศักดา โดยการจัดกลุ่มก๊วน ผู้สมัครสสซึ่ง 100% ที่เข้าร่วมคือเป็นสสในยุคสมัยการเลือกตั้งในปี 2562 คนที่เข้ามาร่วม อยู่ภายใต้การนำของขาใหญ่ในพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็น รุ่นน้องของเจ้าของสนามกอล์ฟ ว่ากันว่า มีมากถึง 70 คน มีการนัดกินข้าวพบปะกัน เดือนละครั้ง ก่อนการเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 3 เดือน คนที่ไปกินข้าวที่เป็นสส ก็จะได้รับการดูแลค่าใช้จ่ายจากรุ่นน้องเจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้นะ ให้กล้วยไปคนละ2 ใบ กล้วย1หวีมี10 ใบ กล้วย1หวีเอาไปชั่งหนัก1 กิโล แต่การนัดหมายกินข้าวกันทุกเดือนทุกเดือนก่อนการเลือกตั้ง คนที่ไปกินข้าว ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากพรรคเพื่อไทยประมาณเกือบ70คน ก็จะได้รับกล้วยไปคนละ2ลูก ไม่ใช่2หวีนะครับรับค่ากินข้าวรายเดือนไปคนละ2ลูก จนกระทั่งพากันไปลงสมัครรับเลือกตั้ง และ รุ่นน้องของเจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ ก็ประกาศในวงชัดเจนว่าเขาต้องการจะนั่ง เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพลังงาน จะได้ทำงานเพื่อดูแลประโยชน์ของ รุ่นพี่คนนี้อย่างเต็มที่ ทุกคนที่ไปกินข้าว ก็ทราบหมดครับ ว่า ขาใหญ่ในพรรคเพื่อไทยคนนี้เนี่ย ไม่น่าจะเอากล้วยอยู่ในสวนตัวเองมาแจกนะ คนละ2ใบ2ลูก2ลูก2ใบ2ลูกอยู่ ถ้าไปครบ70คน ก็ต้องใช้กล้วยถึง 14-15 หวี เดือนละ 14-15 หวีเนี่ยระยะเวลา3เดือน4เดือนต่อเนื่องเนี่ย มันจะต้องมีเจ้าภาพและทุกคนก็เดากันว่าคนที่เป็นเจ้าภาพตัวจริง ก็คือเจ้าของสนามกอล์ฟ แต่ในการกินข้าวพูดคุยกันนั้นก็ไม่ได้มีความคิดที่จะ ไปสนับสนุน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคอื่นนะครับ ที่ทำกันที่คุยกันตลอดระยะเวลา3เดือน4เดือนก่อนเลือกตั้ง ก็เพื่อจะสนับสนุน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนี่ละแต่ขาใหญ่คนนี้นี่เขาตั้งก๊วนกางมุ้ง อยู่ในพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยทุกคนทราบดีครับ แต่ก็ไม่มีใครกล้า ที่จะไปตำหนิติเตียนอะไร และแม้กระทั่งอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยก็ไม่กล้าตำหนิติเตียนในพฤติกรรมกางมุ้ง ของเจ้าสัว ของคนใกล้ชิดเจ้าสัวคนนี้ ปล่อยให้ทำ ทั้งที่ ในความเป็นจริงแล้ว อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณตั้งแต่บริหารพรรค ไทยรักไทยเป็นต้นมาจนมาถึงยุคสมัยของ คุณยิ่งลักษณ์หรือแม้กระทั่งก่อนคุณยิ่งลักษณ์คุณสมัครนี่ ไม่มีนโยบายให้มีการกางมุ้ง ใน พรรค ไทยรักไทยหรือพรรคเพื่อไทยเพราะทุกคนต้องไปขึ้น อยู่กับผู้นำทางจิตวิญญาณคนเดียว แต่ถือว่าครั้งนี้ เป็นกรณีพิเศษ เพราะนอกจากเจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ จะใกล้ชิดสนิทสนมกับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณแล้ว เจ้าของสนามกอล์ฟคนนี้ก็ได้ช่วยเหลือในช่วงที่ พรรคเพื่อไทยประสบชะตากรรมต้องช่วยเรื่องกล้วยต้องช่วยเรื่อง จิปาถะตลอด นี่คือเหตุผล ที่ยอมให้มีการกางมุ้ง ในพรรคเพื่อไทย ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง ขาใหญ่ของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นรุ่นน้องของเจ้าของสนามกอล์ฟ ก็มีกล้วยไปสนับสนุนคนในก๊วนของตนเองนะครับ อยู่ประมาณสัก 60-70 คนนี่ ให้ไปอีกคนละ3หวี ให้ไปคนละ3กิโล เพื่อหวังที่จะ ให้ผู้แทนราษฎร ที่อยู่ในกลุ่มของตนเองนี่ ประมาณ 60-70 คน ได้รับชัยชนะ ได้รับการเลือกตั้งกลับเข้ามา แต่เมื่อผลการเลือกตั้งออกมา มันผิดความคาดหมาย ผิดความคาดหมายก็คือแทนที่พรรคเพื่อไทยจะได้เป็นพรรคลำดับหนึ่ง กลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทย กลายเป็นพรรคลำดับสอง ไม่แลนสไลด์ อย่างที่ได้พยายามรณรงค์หาเสียงกัน ซ้ำร้าย รุ่นน้องของเจ้าของสนามกอล์ฟ ก็ได้ความเผลอเลอ เพราะตัวเองเนี่ยได้สถาปนาตัวเองให้กลายเป็นขาใหญ่แล้วเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วมีคนในสังกัด 60-70 คน ก็ละเลยพื้นที่ เกิดความประมาท กลายเป็นว่า ขาใหญ่ที่เป็นหัวหน้าซุ้มหัวหน้ากลุ่ม ที่เอาการสนับสนุนมาจากสนามกอล์ฟ สอบตก สอบตกไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎรครับ การสอบตกและไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ย มันก็ทำให้ อำนาจต่อรอง ในพรรคเพื่อไทย ของขาใหญ่คนนี้นี่ ลดลง เมื่ออำนาจต่อรองลดลง ไอ้เรื่องจะไปชี้เอา ในกระทรวงที่อยากจะได้เนี่ย เช่นอยากจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนี่ ก็ดูท่าแล้วว่า ไม่น่าจะสามารถ ต่อรองอะไรได้เพราะ ตัวเองสอบตก